ช่วงเช้านะคะ เรามาที่โก๋กาแฟนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามเพจนี้นะคะ
นี่ ร้าน
ใครเอามั่งอ่ะ
กาแฟนะคะ กาแฟ
จะนั่งด้วยเหรอทำไมเหรอ
น่ารักมาก บรรยากาศร้านยามเช้า อันนี้เป็นเมนูนะคะ
โหเลย
ไม่หวานเลยเนาะแก้วกลางแก้วใหญ่
กาแฟหน้าธรรมดาที่ดื่มประจำ
แก้วเดียวนะครับ
ในชีวิตของคุณ นี่นะคะ เป็นคิดถึง อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ
QC นะเดี๋ยวพี่นั่งก่อน
เอา black lemon soda ครับ
เมนูเขาน่ารักมากนะคะ
แบ็คเลมอนโซดา แก้วกลางแก้วใหญ่ครับ แล้วสองไซส์นะพี่กลางกับใหญ่
เอาใหญ่ก็ได้ครับ เอากลับไปอ่านที่บ้าน
เอาอย่างเดียวนะครับ
อย่างเดียวไม่มีใครเอาเลยใช่ไหม
ไม่เอาสั่งมา
แนทเอาอะไรไหม
ใช่ นี่ QU นะครับ
นี่นะคะ
เอาอเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำเชื่อมแก้ว
คั่วกลางคั่วเข้มครับพี่
แล้วก็คาปูเย็น
แก้วกลางแก้วใหญ่ครับพี่
ก็ใหญ่หมดเลย
กาแฟไม่หวานเลยเนาะ คาปูนี่หวานพอดีนะครับ
ครับผม
มีสตอรี่ นี่ เขามีมุมข้างนอกออกมานะคะ
แต่มานั่ง
ถ่ายรูปนะคะ
นั่งนี่ก็ได้
นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ นี้เป็นแบล็คเลมอนนะคะ ข้างล่างเป็นมะนาว ด้านบนเป็นกาแฟ อันนี้สั่งเป็นคั่วเข้มคั่วอ่อน
ไม่ได้บอกพี่เขาเอาทำตามร้านค้า
อ๋อเขาทำตามร้านเขาเลย
มีแก้วใหญ่แต่สั่งเป็นแก้วใหญ่มีแก้วใหญ่แก้วเล็ก
แก้วใหญ่แก้วเล็ก
ความเจ๋งของเขาคือสมุด คู่มือในการสั่ง เมนูแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคุณจะเห็นว่าร้านกาแฟ จะเป็นการใช้แบบ layer เนาะ เหมือนกับมัคคิอาโต้แต่ว่าร้านนี้เป็นเลมอนบางร้านจะเป็นส้มอะไรเงี้ยตอนนี้คือกาแฟเริ่มผสมผสานไซรัปแบบเนี้ยมากขึ้น มาเราหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราสั่งอะไรกันนะครับเราลองชิมกันดู ชิมแบบแรกแบบโชกแบบมัคคิอาโต้อะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีความเป็น น้ำมะนาวอ่ะเลมอน แล้วก็ค่อยๆขมขึ้นไล่ขึ้นไป
นี้โน้ตสั่งเป็นคาปูเย็นนะคะ
ครับผมคาปูเย็นนี้เป็นแก้วใหญ่นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ร้านนี้ชื่อร้านโก๋กาแฟอยู่ตรง ลำปางตัวเมืองลำปางเลย ตัวนี้กาแฟเป็นกาแฟคั่วเข้มนะครับ อันนี้ไม่ได้แบบลดน้ำตาลหรือว่าลด อะไรเป็นใช้แบบ original ของเขา กาแฟจะออกหวานๆนิดจะออกหวานๆหน่อยหอมๆหวานๆนะครับ ตัวนี้ ก็ ใช้ได้ครับกาแฟตัวนี้
ตอนนี้นะคะ เด็กๆอยากเข้าไปดูสถานีรถไฟลำปางนะคะ
อยากดู
เป็นพอเราข้ามมาอีกด้านหนึ่งของสถานีนะคะ เขาก็จะจำลองที่
ยังไม่ได้กดไม่ใช่เหรอ
เที่ยวนะคะ ในลำปางอันนี้เป็นห้าแยกหอนาฬิกานะคะ นี่ ตอนนี้รถยังไม่มานะคะ
ก็ได้ยินเสียงตืด
ยังค่ะ และนี่เขาเป็นรถโยกนะคะ เป็นรถโยกสมัยก่อน รถโยกสมัยก่อน หมายความว่าเมื่อก่อนน่ะ เวลาจะไปไหนบนรางรถไฟนะคะ จะต้องมีคนโยกอยู่ฝั่งนู้น มีคนนั่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้เป็นรถโยกสมัยก่อน
ไฟเข็น
ใช่ อันนี้จะเป็นอะไร อันนี้เป็น
ต้นไม้
น้ำพุอันนี้เป็นน้ำพุนะคะ
ต้นไม้
มีต้นไม้ด้วย
ทำไมมีปลาตาย
อันนี้เป็นวัดเจดีย์ซาวหลัง
มาแล้ว
มีแต่เสียงนะคะ อันนี้วัดเจดีย์ซาวหลังนะคะ โอ้ รถกำลังจะไปนะคะ นู่น อันนี้เป็นรถขนถ่ายน้ำมันนะคะกำลังจะไป อันนี้เป็นวัดเจดีย์ซาวนะคะ หมายความว่า มีเจดีย์อยู่20นะคะ อยู่20นี่
โอ้
อยู่ตรงโน้นนะคะ ที่เขาก็จำลองไว้ ตรงนู้นเป็นอะไรคะ
รางรถไฟ รางรถไฟ
ตรงนี้เป็นอุโมงค์ขุนตาลนะคะ อุโมงค์ขุนตาล
อันนี้ก็คือบ้าน
นี่
สองหลัง
บ้านสองหลัง นี่นะคะ เป็นอุโมงค์เขาก็จำลองไว้แล้วนะคะ
เหมือน
หัวรถไฟไปแล้ว
กดเร็วๆกดยัง
ยัง โอ้เขาดันไปอะลูกดูสิ
เออ
รอรถไฟนานไหมคะที่นี่ <laughs> นี้เป็นตู้เซเว่นนะคะ ตู้เซเว่นที่สถานีรถไฟ พี่ตอนอยากกินอะไรครับ
นี่
เล
20
ค่อยเลือกการชำระเงินนะคะ แล้วก็หยอดเหรียญ
พับพับพับ พับไม่ต้อง
เขารับไหมเขารับไปแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวรอสักครู่ เขาบอกนี่มันเปิดแล้ว มันเปิดแล้วค่ะ เห็นไหมเขาจะขึ้นไปรับอย่างนี้
หาเลย
ฟิงเกอร์ พี่ตอนเอาฟิงเกอร์ ไม่ได้เอาเล
มันออกเองได้เลยเหรอ
รอก่อน รอก่อนตอน
ประกาศท่านเจ้าของรถยนต์กไก่คควาย
อ้าวรับเลย
ฮะ
ยกฝาขึ้นค่ะเขาบอกยกฝาขึ้น
1437 กรุณาย้ายรถของท่านเข้าไปจอดในลานจอดรถที่ทางสถานีได้จัดเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ
ดึงขึ้นสิ ยกฝาขึ้น
ท่านเจ้าของรถยนต์กไก่คควาย 1437กรุณาย้ายรถของท่านเข้าไปจอดในลานจอดรถ
โอ้โห มีไหม อ๋อ ได้มาแล้ว
อะไรเย็นมาก
ที่ทางสถานีได้จัดเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ
เย็นมาก
ขอขอบคุณค่ะ
ต้าเอาอะไรคะ
อานม
นมต้องเลือกก่อนค่ะ เลือกสินค้าก่อนค่ะ
ไม่ถือ
เดี๋ยวนะคะ เลือกเป็นนมนะคะ นี่เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ตึ๊บ อันนี้นม นมอะไรลูก ต้านะคะ จะสั่งเป็นอะไรคะ
ยาคู
ยาคูค่ะ อ้าว เดี๋ยวพี่วิ่งช่วยกด ตึ๊ก กดนะคะ ชำระด้วยเงินสดนะคะ อ้าว หยอดเหรียญเลยค่ะ นี่เขาก็จะเป็นศูนย์นะคะ ไม่ต้องกด มาแล้ว มาแล้วค่ะ ของต้ามาแล้วค่ะ
อะไรอ่ะยาคู ไม่ใช่จะเลย เรียนอยู่ไหนอ่ะ อะไร
ลงมาแล้วค่ะ รอให้มันเป็นสีเขียวค่ะ เห็นไหม แล้วยกขึ้นได้เลยค่ะ เอาตอนเก็บตังทอนด้วยค่ะ
โอเค วิจินเสียงอ่ะ
อ้าว
อามานะ